เอ้าทำไมเสียโทนไม่ขึ้นเรา โอเคครับกลับมาต่อกันใน Hardmode Plus เนาะ แล้วก็หวัดดี ใส่ค่าใหม่ คิดว่าแปลถูกนะผมไม่รู้สิ หลังจากเราได้ดาบไม้มาจากเชสกีนะฮะเราก็ต้องไปอุติประตูเราก็ต้องตามเลกาบูไปด้วยการพังไม้ตรงนี้ ฟันไม่โดน หวัดดีนึกหัวแหลม ก็ได้ดาบมาแล้วเนาะซึ่งดาบเนี่ยสำหรับผมอ่ะมันดีกว่าบอลผมชอบใช้ดาบมากกว่าบอล แล้วมันแรงกว่าบอลด้วย เพราะฉะนั้นเกมแบบนี้น่าสบายไปสักพักหนึ่ง อย่ามาแค่สักพักหนึ่ง4 damage เจาะเกาะด้วยค่อนข้างแรงแต่มันจบแล้วแหละ easy easy เหมือนเมื่อกี้ได้ซอสเผ็ดมาซอสเผ็ด ตรงนั้นแทมโปลีนเหมือนมีของด้านบนถ้าผมจำไม่ผิดอะนะ ขึ้นมากัน ซึ่งไม่ได้อยู่ฝั่งนี้งั้นน่าอยู่ฝั่งนู้น ระเบิดเจ๋งของดีโอเคไปกันต่อ ถ้าโหมดปกติเนี่ยผมจะไม่แบบอะไรกับระเบิดขนาดนั้นนะเพราะระเบิดมันเจ็บเนาะแต่ในโหมดนี้มันมีประโยชน์มากมันใช้ดีมาก โอ้คาสิน พวก นี่นายจะออกไปแบบนี้โดยที่ของพวกเราในห้องฉันเนี่ยนะนี่นายเป็นบ้าแล้วเนี่ยบราตอนแรกในการเตียฉันไปแล้วตอนนี้นายก็ทำตัวขี้เกียจด้วยเหรอเอ้ยตัวโสกมุกด้วยเหรอเอาของที่กลับไปเลยนะ power stab นายก็รู้อยู่ว่าการทำงานใช่ไหมนายรู้ว่าการทำงานยังไงใช่ไหมใช่ แน่ใจนะนายดูเหมือนจะโกหกเลยใช่ใช่ใช่ฉันรู้อยู่แล้วมันทำงานยังไงอะไรก็ช่าง ดำนานจังเลยอ๋อโอเคมาแล้ว ฮะ อ๋อลืมไปมันตัววินเนี่ยหว่าใช้ดาบไม่ได้โอ้ยเนาะ ล่วงไป แล้วก็อีกตัว ล่วงไป ไหนดูซิตรงนี้มีอะไร เหมือนถ้าจำไม่ผิดจะเป็นอ้าวยังไงบั๊ก สวย เฮ้ยชุดเท่ดีนะพี่ไปหาไหนพี่ คือตอนผมเล่นตอน demo 1มามันแบบนั่นน่ะ skin มันไม่โหลด skin พี่เขาติดนูอ่ะมันไม่โหลดแล้วมันแบบล่องหนน่ะ ผมงงว่าผมสู้กับตัวอะไรอ่ะไปดูคนอื่นเล่นมา skin มันดาวน์โหลดไปชุดเมื่อกี้ โอเค แล้วฮะใครมันเอาเบอร์เกอร์ไว้บนเสาไฟฟะนั่นน่ะ มันต้องเป็นคนยังไงเนี่ยฮะ ชีสเบอร์เกอร์ ไป ผิดทาง Save อ๋อจุดต่อไปแล้วจุดต่อไปแล้วโอเคไปเปิด warp ก่อน ได้ปักเป้ากับเท้าก็ไม่ได้แย่ แล้วก็ไป อ่ะ พี่ทำอะไรตรงนี้มาแอบตรงนี้พี่ กูยังเจ็บเลย8 damage โอ้โห มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายยังไม่ตายแต่มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว เออ นึกว่าจะแพ้แล้วแหละ ตรงนี้มันขึ้นทางไหนผมจำไม่ได้ตรงนี้เหรอทางไหนวะทางไหนอะ ว่าผมจะทางขึ้นแล้ว อึ๊บ ปดีวัว อ๋อเขียวย่อเขียวย่อ เดี๋ยวเอาหัวแข็งแก้วไปช้านะ แกต้องไปบ้างอาจารย์ไปไม่ได้จะเกาะมันหนาโอ้ย ต้องเดินใหม่แล้วเนี่ย ล่วง เอานี่ปีนโทษฐานทำให้ฉันต้องกลับไปเดินใหม่ เอาอะไรดีเอา SP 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 น่าช่วยได้เอา SP ดีกว่า SP SP โอเคไปกันต่อ เมื่อไหร่จะถึงบอสวะ ตรงนี้มีสปริงแล้วก็มีสปริงแล้วก็มีเบอร์เกอร์แกะเนี่ยนะ ฮัลโหล บา มาทำอะไรบนนี้เนี่ยนายโชคดีนะฉันไม่ใช่แพ้ไม่งั้นจะผลักเลยตกภูเขาไปแล้วแน่ๆ โอ้ หยุดตรงนั้นเลยบื้อ งั้นเจ้านี่ใช่ไหมที่สร้างปัญหาให้พวกเธอสองคนน่ะฮะ ว้านี่แกคิดว่าแกจะโค่นเราได้แล้วเหรอใช่แกจบแล้วเลกบูซีทู เมื่อไงก็ตามดูเหมือนฉันต้องซัดแกให้ไปนอนลงกับพื้นนะหนู ใช่เตรียมตัวกินดินได้เลย ใช่ โอเคเด็กสองคนนะมือป้ามหนึ่งคน <coughs> บูแอนและยูเบเดียส ก็โอเคเดี๋ยวตีเลสก่อน ฆ่าเลสก่อน แล้วว่าดอเก็บตัวท้ายแหละเรียกไปเยอะสุด ผมแค่บล็อกเลสไม่ค่อยได้เลยฆ่าเลสก่อน คลิปลืมไป เอ้า ลืมไปแล้วมันเอเลได้ไม่มันเรียกว่าเอเลป่ะผมไม่รู้เลยผมฆ่าเลสได้ไหม มาดูสิ แรงจากฟ้าแล้วผมต้องนิ่งอะไรทำไมเมื่อกี้เบอร์เกอร์ เอ้ยเรามีระเบิดยังหมดแล้วนะใช้ระเบิดนี่ ป้วง เมื่อกี้ได้ใช้แต่แรก จบแล้วเหลือแกคนเดียวนะหรือเปล่า เลือดมันไม่เยอะเลือดมันเดียว โอ้โหแรงแรงมากโคตรแรงเลย อีกแป๊บหนึ่งไปเหลือห้าเหลือห้าอีก2 ทีมันตายแล้ว แต่ผมต้องกินก่อน ปะเท้า คิว10เอ้ยแต่มันตีคิว2ดีกว่า ไม่อะไรผมว่าผมบอกละ ต้องกินเบอร์เกอร์ต้องกินเบอร์เกอร์กินเบอร์เกอร์ผมต้องกินเบอร์เกอร์ ยื้อยื้อตัวเองโอเคมันยังไม่จบมันยังไม่จบ โอเค โอเค ใกล้แล้วนี่ผมตายแล้ว อย่าเล่นตัวนี้ตายสักที นี่ เอาไปอีกป้าบหนึ่ง อยู่ต้นนั้นด้วยเอ้ย มาตีไปเลยตีไปเลย บอกใช้ item ให้หมดอะใช้จะไม่เหลือจะใช้ให้หมด เอาดิ ได้แค่5เอาดิอีกหนึ่งโดนตีเชียร์ตายนะ เอาไง ไม่ได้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 ผมตีเลยต้องตีเลยต้องตีเลยเอ้ยไม่ได้ต้องใช้นี้ มันจบแล้ว easy ง่ายเลเดอร์บูนูบเยอะเลย อุ้ย100 XP เยอะจัง แต่แจกเงิน9 บาทนะ อัพเลือดเลยอัพเลือดเลยอัพเลือดเลยต้องอัพเลือด เอ๊ะเดี๋ยวอัพ VP อัพเลือดอะไรอัพเลือดอะไรอัพ VP ทำไม ไอ้ เลส เลสมาเร็วเราต้องไปแล้ว <coughs> นี่ยังไม่จบหรอก เราจะกลับมาเกียร์จะต้องเห็น ไว้พี่ สมควรแล้ว ฮะก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่หว่าโคตรจะง่ายเลยลื่นตก ว่าไงนายดูใหม่กับที่นี่นะนี่นายได้ยินข่าวช่วงนี้หรือเปล่าอ่ะตอนคืนน่ะมันหนาวขึ้นมากเลยนะ ฉันน่ะได้ยินมาว่ารถเท้าแต่เพียงมาตกเต็มเลยคืนก่อนบางทีเนี่ยไปเช็คมาหน่อยดีไหม มาใช้เวลาเป็นชาติเลยแต่เดินไปอ่ะด้วยเท้าเปล่าแต่ฉันรู้ทางลัดถ้านายผ่านถ้ำนั้นไปในทางฝั่งในมันจะไปเร็วขึ้นมากเลยแหละหวังว่าชาวเมืองจะมีเสื้ออุ่นให้ใส่นะ คือบางทีจะสงสัยนะว่าอะไรที่มาสร้างหิมะพวกนี้ ใช่3 ตัวเลยเหรอเฮ้ย เอาแล้วผมได้ defense มาอีกอันหนึ่ง มา stack กัน ฮะผมไม่เคยใส่การ stack เลย เอาไปช่างมันแล้วผมไปเก็บบัฟบนดีฟ่า เฮ้ย แพะแบะ เอ้านายกำลังมุ่งหน้าไปที่ภูเขาใช่ไหมเย่หน่อยนะฉันไม่ใช่แกะไม่งั้นฉันควรจะทำสเวตเตอร์ดีๆใส่ได้แหละ เฮ้ย โอเคเขาทำงานเหลือแค่นั้นอะเหลือแค่นี้แหละโอ๊ยอ่ะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ chapter 1บุกปราสาท ถ้าแปลทุเรศแต่พายุถล่มปราสาทเราไม่ดีกัน อย่างมืดเลยถ้ำ ทำไมปลาบอลเสร็จเม่นมาปลาเข้าแต่พอปลาในต่อสู้ปลาไม่เข้า อย่าเม่นน้อยอย่าทำอะไรกันเลยนะ ตายซะ เม่นแถวที่เถื่อนจัง ครับเบิ้มหายไปหมดด้วยเม่นเลือด3ในถ้ำมีอะไรในถ้ำมีมด แต่กลับไปสู้หน่อยก็ได้ เผื่อมีของไง มด2ตัวไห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 ว ของจะดีไหมวะผมไม่รู้ว่าผมจะแมปไม่ค่อยได้ บอกไม่เคยทันเลย ตายซะมดไม่โดน ฟักอีกรอบหนึ่ง เอ้ยระเบิดให้อภัยได้ อย่า ต้องบอก หมดชัวหมดชัวหมดชัว สวัสดีเทอรี่เจ้าขี้โง่นี่นี่ฉันมีการ์ดนั่นหรือยังนะ ดี ฉันจะฆ่าแกแน่เอาจะคิดว่านายเป็นแบบพวกมดซะอีกฉันน่ะเกลียดพวกนั้นชะมัดเลยเหมือนกันเลยเพื่อน ฉันกำลังทำอะไรอยู่เหรอบรา นายเห็นการ์ดได้ไหม มันเหมือนว่าฉันจะเอื้อมมาถึงนะแต่ว่าฉันก็เอื้อมไม่ถึงอะดิ อยู่ใกล้แค่นิดเดียวเองเฮ้ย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  ฉันอาจจะเอื้อมไม่ถึงแต่นายทำได้ด้วยบอลนั่น บอลนั่นดูโคตรจะเด้งดึงเลยอะมันน่าจะ perfect แน่ๆเอาล่ะมายืนที่ฉันสิ มาเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว แล้วก็กด action เพื่อปาบอล เลยปาเลย HP การ์ด พวก ฉันมีเจ้านั่นแล้วอ่ะมีเยอะเลยเอาจริงๆแต่ไม่ไงก็ตามพวกได้เก็บมันไว้ก็ได้ แต่ใช่ นั่นแหละคือสิ่งที่นายสามารถทำได้กับลูกบอลน่ะนะฉันใช้ของฉันแต่คิดว่าลูกบอลฉันน่าอยู่ที่โรงแรม ไม่ว่าอย่างไงก็ตามนายสามารถปาบอลได้ใส่ของ มากมายเลยพวกแบบ หลายอย่างเลยฉันน่ะทำลายหน้าต่างทำให้เสาเปราะๆมันล้มลงมาด้วยลูกบอลนั่น แต่นายไม่รู้เรื่องอะไรฉันหรอก เพราะฉันก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเหมือนกัน ไม่ว่าอย่างไรก็ตามฉันเบื่อแต่คนที่ต้องมองนายฉันไปหาข้าวกินแล้ว อะไรของเขาฟะ เขาจะมีไฟฉายให้หน่อยนะเฮ้ยเมื่อกี้มด เอ้ยนั่นไงลายเบา เจ๋งก็ต้องการพอดีเลยการตีหมูเอา defense ออกใส่ลายเบาเข้ามา แล้วรอกับเม่นนั่นเลยมานี่ มา ดูสิ เออลืมเลยผมลืมเลยคเนิร์ฟไซเบล ผมจะไม่ตายผมเอามาตามผมจะหนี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  <coughs> เป็นไงรอดด้วยเลือดเหลือตึงเป็นไงเราเม่นแกฆ่าฉันไม่ได้หรอกฮะ กระจอกจริงๆเลย ไม่หมดสต็อปก่อน ผมจะกินเบอร์เกอร์แล้วผมจะวิ่ง ไม่ทัน ไม่ไรผมมีฮิปโนผมใช้ฮิปโนหยุด ฉันจะไม่ให้พวกแกได้ทำร้ายฉันแม้แต่ damage เดียว เพราะงั้นหลับไปซะ เอาดาบฟันหนูแล้วก็ เอาดาบฟันหนูแล้วก็ใช้ลูกบอลปิดมดโอเค ตายซะ ใครบอกสัตว์โลกน่ารักสัตว์โลกนี่โหดร้ายเลยกัน โอ้ยเกลียดมดเลยโอ้สี่ตัว ไปแล้ว ใครจะอยู่สู้ให้โง่ล่ะบ้าเปล่า โอเค save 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 เดี๋ยวผมจะกลับตีมดพนเอาเวล แล้วทำไมผมมาเกิดเนี่ยผม save ด้านบนแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ย เรื่องนี้ใส่รู้ว่าจุด save ก็ไม่ช่วยอะไรเลย เฮ้ย โอ้ทำไม bug เฮ้ยระวังหน่อยสิโอ้ยโทษทีพี่ผมลืมไปผมเหยียบพี่ ทางไป นะ อ๋อข้างบนใช่ข้างบนลืม ขึ้นทางไหนอะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มดไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เอ้ย ผมไม่หัวต่อข้างหน้าไม่เอา โอ้มีหมีด้วย20 damage are you kidding me โคตรแรงเลย เอาไปกิน หลับ ไม่ต้องนอนตื่นมา เอา ไปกิน ไม่ต้องมาลุกไม่ต้องมานั่งตายซะ เฮ้ย ตัวก็ใหญ่ดับแค่7เวล สิ่งที่ฉันอยากจะรู้ก็คือมนุษย์ทำไปไหน ผมก็ไม่รู้โอ้ยมด ตัวเดียวโอเคไปจะค่อยดีหน่อย เย้ รู้สึก เนี่ยน่าจะมาแบบนี้สักแบบหลายๆเซตแบบมาทีละตัวสองตัวไม่ใช่มากันสี่ตัวแบบนี้น่าเกลียดมาก เหมือนด้านหลังนี้มี fireball ไปเก็บแป๊บ นี่ไง fireball ว่าไง ว่าไงแกมดไฟที่แสนใจดีและไม่กัดฉัน ผมจะกลับไปเติมฮิวเลือดด้านบน เพราะว่ามันต่อไปเป็นบอสแล้วแต่ว่าจะไปฟาร์มเวลต่อสักนิดนึงให้เวล up ก่อนเพราะเวลจะ up อยู่แล้ว โอ้ยเกลียดมด ตายซะ เฮ้ย ขอให้ชาตินี้ได้เจอกันอีกเลย12 XP เดี๋ยวก่อนนะ เวลไม่ up ขาตึงเวล fuck 10 damage บล็อกได้ก็ไม่ตายจะบล็อกไม่ได้เลย จากผลประกอบการเมื่อกี้ทำให้เห็นว่าควรจะอัพเลือดอย่างถึงที่สุด ไปลุยบอสกัน นั่นใครน่ะ ฟาบาสเหมือนเราจะมีแขกละ <coughs> เงียบซะเงียบซะเงียบซะ <coughs> ข้าต้องเปิดตัวอย่างอลังการ ขอโทษทีคุณผู้หญิง <coughs> ฮัสซ่านี่ข้าเองฟาบาของเจ้าไง ข้าเห็นว่าเจ้าได้เลือกเดินผิดทาง และบุกรุกเข้ามาในอาณาเขตของข้า แต่อย่ากลัวไปที่รัก ข้าจะให้อภัยในพฤติกรรมอันไม่น่าให้อภัยนี้เจ้า เพียงแค่เจ้าก้มหัวลงต่อเรือสง่างามของข้า เอาเลยข้ารออยู่นะ เอาสิ เอาสิ โอ้พวก หมอนี่ไม่ฟังเลยอะ ฝ่าบาทต้องโกรธมากแน่เลย เจ้า กล้าไม่เคารพ Supreme Ant เหรอ ก็ใช่ไง เอ้ยเหลือแค่10เองไม่เยอะตอนแรกคิวเยอะพอดี เดี๋ยวผมจะเอา fireball ใส่บอสก่อนเอา fireball ใส่บอสก่อน Supreme Ant เผามดก่อน จากนั้นก็เดี๋ยวจัดการลูกน้องปล่อย damage ไฟทำไป เจ็บบล็อกไม่ได้สิ บล็อกไม่ได้จริงๆด้วย ไป เคเสร็จกองหนึ่ง นี้บล็อกไม่ได้อยู่ด้วยกันเดี๋ยว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อไปเคลียร์ลูกน้องแล้วก็ตีบอส โอเค เอ้ยทำไปเล่นผมว่าชนะได้ฮะ เอ้ยผมว่าเอาชนะจริงมัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว เอ้ยง่ายแฮะตัวนี้ easy ง่ายมาก ง่ายมาก ง่ายโคตร ง่ายแท้ โอ้เฮ้ยไงนายมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย ดีต้อนรับสู่โรสทาวน์ที่ที่อบอุ่นที่สุดในคอสโรสหรือก็เคยเป็นนะ หลายอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยหลังๆนี้พักนี้มันเย็นหนาวขึ้น มันมีข่าวลือกระจายไปทั่วเลยไม่ว่าเมฆหิมะน่ะมาจากปราสาทแบล็กร็อกบนหุบเขา คือฉันก็ไม่รู้มาได้ไงนะฉันได้ยินว่าข่าวลือนะว่ากลิ่นน้ำแข็งน่ะถูกขโมยไปด้วยแหละ ไม่ใช่ว่านั่นมันบ้ามากเลยเหรอใครที่ทำอะไรแบบนั้นน่ะขโมยกลิ่นน้ำแข็งใช่นะ เดี๋ยวก่อนนะเอาจริงดิ นั่นมันโคตรจะบ้าเลยเพื่อนดีใจเนี่ยที่ยินเรื่องนี้เกี่ยวกับนาย นายกมอนตี้เนี่ยอาจจะช่วยพานายไปสู่แบ็คล็อกก็ได้ คือศาลากลางของเมืองเนี่ยมันเป็นกระท่อมสีอ่อนนะเราไปคุยกับเขาดูแล้วกัน ย้ำนะว่าสีอ่อนฉันมั่นใจแน่นอนว่านายจะจำผิดเป็นสีเข้มใน part ต่อไปขอให้โชคดีการเดินทางแล้วกัน จะเชื่อมั่นในตัวนาย เอาว่าผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันผมไปละบาย